เสียงเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมลูก
ได้เลยครับได้ยินไหมครับ
เสียงดังเข้าภาคสนามหน่อย
ได้ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสู้เสียงกรี๊ดไม่ค่อยได้เลย
สู้ให้ได้
อยากได้เสียงกรี๊ดดังๆไหมล่ะ
ได้
กรีดบ้างไหม
ได้แล้วครับ
เอากรีดบ้างไหม
ไม่พอแล้ว
เอาพอแล้ว
ตอนหมามีอยากได้หัวใจดวงโตๆตอนหมามีอยากได้หัวใจดวงโตๆ
เดี๋ยวผมไม่ได้ อ่า
โตยไม่โตยไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้ยังไม่โต เออ
โต
นี้ด้วยค่ะ
อยากได้แค่นั้นเหรอลูก
โอ้ย
ไม่เห็นใหญ่เลย
มือก็ ยาวแค่นี้
ไม่เห็นใหญ่เลย
ต้องทำยังไงหลายๆมือ
เออ
เออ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 
เมื่อกี้เขาสัมภาษณ์ว่าเดี๋ยวนี้เล่นบาสไม่ไม่ทำงานแล้วใช่ไหม
โอ้ แรงนะ
แล้วตอบว่า
ตอบว่า
บอกว่าผมบอกว่า เล่นงานเล่นบาสเป็นงานอดิเรก ถ้าว่างก็ไปเล่นนะมันมันก็เหมือนกับเล่นบาสตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีไปแข่งก็ไปเล่นบาสตอนเย็น แต่ว่าถ้ามีงานก็ไปทำงาน
งานอดิเรกเยอะเนาะ
งานอดิเรกหลายอย่างอยากทำเกือบทุกอย่าง
ช่วงนี้อดิเรกอะไรมั่ง
ช่วงนี้อะครับ ก็มีไปตีกอล์ฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
เหมือน
ตลาดอะไรก็
หัดหัดเล่นเล่นเอาไว้เพราะเหมือนลุงก็ชอบชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
ตลาด ตลาดร้อยกิจกรรม
ก็เลยต้อง หัด นี่อยากจะไปขี่ม้าด้วยพี่
โอ
อุ้ยเอาเลย้เอาเอาเอาอยากเห็น
ดีดีดี
อะไรป๊อปเคยออกรอบนะ
ยังไม่เคยครับตอนนี้ซ้อมๆอยู่
ได้แต่ไดใช่ไหม
ได้ครับ
ได้แต่ได
ได้เลยได้
ต้นอยากจะเล่นละครเวทีไหมครับ
อยากครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นละครเวทีมันจะคนละแบบกับ การแสดงกับซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ละครเวทีก็สนุก
เขาต้อง
แต่อันนี้จะเป็น musical ก็จะต้องร้องเพลงให้ได้ด้วย
เห็นน้องต้น
ตะลันยกแขนขึ้นสองข้างสิลูก สูงสูงตรงนี้ บอกซ้ายบอกขวา ยกมือก็เลยบอกไปบอกมา
พูดอะไรก็คือทำ
เชื่อคนง่ายแล้วเรา
ในงานเขาเรียกว่าอะไรนะงาน
ทำบุญทำบุญที่ไหนครับ
วันที่เจ็ด ตอนนี้ผมไปไม่เจอใครเลย
ไปถูกไหมเนี่ย
ไปถึงปากเกร็ดปากเกร็ด
โอ้ยปากเกร็ดตั้งไกลตั้งกว้าง
ไม่ไกลหรอก วันมันวันอาทิตย์เนี่ย
เสาร์ครับ
เสาร์เนี่ย
อย่าไปวันอาทิตย์นะ
ก็จำได้แค่วันที่เจ็ด
เดือน
มิถุนา
เออ
น้องต้นแง้มเรื่องไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ปีนี้ อะไรนะครับ
แง้มเรื่องไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ก็ จะไปเที่ยวกันไปไปเที่ยวทะเลกันนี่แหละครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นฝั่ง
ทะเลกรุงเทพปะเนี่ยลูก
น่าจะไม่มีอะไรเที่ยวแล้ว
ถามให้หน่อยดีถามพี่กระเตงให้หน่อยดิค้างไหมครับ
ค้างค้างค้างครับคิดว่าค้าง
เมื่อกี้มั้งครับ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกมั้งครับ
คือไม่แน่ใจว่าคิดว่าใช่ว่าน่าจะมีค้างครับ
อ่า
ก็คือค้างเสาร์ ไปเสาร์ค้างเสาร์กับอาทิตย์
เป็นไปได้
เป็นไปได้
ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าอย่างนั้นว่าน่าจะมีค้างแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่วันอ่ะวันสองวัน
เอาอีกคำถามได้ไหมอ่ะ
น่าจะวันเดียวมั้ง
เป็นเป็นต้นเดือนหรือว่า ปลายปลาย
น่าจะเป็น กลางกลางกลางครับ
กลางเดือนโอเค
ใช่ไม่ไม่แบบไม่อาทิตย์แรกของเดือนแต่น่าจะเป็นอาทิตย์ที่สอง
โอเคครับ
ก็เขาน่าจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคือทะเลตรงไหน
บอกบอกพี่กระเตงให้ลงฟอร์มเร็วๆหน่อยนะ
ได้แล้วถัดไปบอก ลงฟอร์มลงฟอร์มเร็วๆหน่อย
ลงฟอร์มเที่ยว
ลงคอไปเที่ยวด้วย
ได้เลยจ้า
มามาสัมภาษณ์หน่อยไปวันไหน
เราอัปเดตด้วยไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ใช่ใช่พี่กระเตง
เออ
ไหนคะ
อัปเดตให้ด้วยไม่มีข้อมูลเลย
ไปวันไหนคะ
พี่ก็ไม่มีข้อมูล
อ้าว
เอาเอาแล้ว
เราไป
แต่ กำหนดการจะอยู่ช่วงเดือนกรกฎาคม
ค่ะ อย่างเดียวเลย
เอาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงดูวันที่เลยแบบ
โอเคอุ้ย
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวมาทีหลังนะ วันที่เตรียมเผื่อบางคนไปไปเช็คงานลางาน
ใช่ใช
ค่ะ
่
วันหยุดเยอะ
นะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สองคืน
สองคืน
สอง
เย้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เลย
จุกจุก
จุกจุก
เยอะอยู่นะ
ก็ไม่อยากอยู่
จาก
เออ
อ้าว
หรือจะสามคืนนี้
สองคืน
ก็พยายาม
ไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างสองคืน
วัน วันศุกร์มันจะตรงกับวันหยุดด้วย
ให้เวลาคิด
มันคือแบบว่าบางคนก็จะได้ไปแล้วไปลา
จบ
ร้อยห้าร้อยห้าสิบเกมอ่ะ
โอเคผมต้องไปนั่งเตรียมเกมเหรอเตรียมเกมก่อน แต่ผมจะเป็นคนคุมนะ
นี
เรา
แล้วใคร
่
ทุกคนก็ต้องเล่น
จะเป็นทีมงาน
อ่าวันนี้ไม่ได้เป็นนะ
อะไรนะครับ
แล้วใครจะเป็นทีมงาน
ผมไง
อ้าวแล้วใครเป็นคนคุม
คุมด้วยทีมงานด้วย
ผมด้วย
แล้วใครยกของ
โอ้โห
ยกของมาจะต้องช่วยกัน
ใครยกของ เออ
ไปเล่นบาสแถวชายทะเลป่ะน้องต้น
ไม่น่ามีครับ
เล่นแบดเล่นแบดได้ไหม
เล่นแบบได้แต่ว่าถ้าเขามีก็เล่นได้ครับ
สูตรหล่อ
อะไรครับ
วันนี้มาสูตรหล่อ
สูตรหล่อเลยครับผม
เอ้ยแตกต่างจากเมื่อชุดเมื่อเมื่อตอนบ่าย
เมื่อตอนบ่ายได้ตอนบ่ายจะเป็นแบบ
อยากเห็นชุดตอนบ่าย
เอ ไอ เอ ไอ ล้ำล้ำสั้นๆหน่อย
แล้วแล้วน้องก็ไม่ออกมา bye bye กระจกเลยมีแต่คนถามถึง
จริงเหรอครับ
ใช่ มีเราบอกว่าเอ้ยใครน่ารักจังทำไมเข้าไปแต่ข้างในไม่ออกมาข้างนอกเลย
ดูเกาหลีดูเกาหลี เกิด
เอ้ย
ไม่เขินดิ
ผมก็รีบๆหมายถึงว่าก็เหมือนยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายอะไรไงครับก็เลยแบบว่าต้องเข้าไปรอดูรออะไร
อ๋อวันหลังงานกระจกน้องออกมาบ๊ายบายหน่อยครับ
เคยเคยแบบว่าพอไปไปแล้วแบบไม่มี
เออไม่ต้องเขิน
เอออย่าไปกลัวเผื่อได้คน
คน
เออ
ใหม่เข้าเนี่ย
เออ แบบนี้เลย
ยิ้มหวานๆอ่ะบอกคนเยอะๆอ่ะ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวพบความ
บอกเขาไปใครว่างเชิญด้าน
ช่วย
มั่นใจใหม่
นี้ได้
ช่วยกันโปรโมทหน่อยครับ
ๆแต่ว่าชอบเมื่อตอนบ่าย
แต่แต่รู้สึกว่าจะเท่อยู่คนเดียวเลยนะ ในงาน
เขาเด็กเขาก็จะมาแบบชิวๆอะไรแต่ของเราจะมาแบบแปลกๆแปลกๆแปลก
ธรรมดาอะไรอย่างงี้
ซีรีส์เริ่ม
ๆยังครับแต่ไกลแล้วเขาจะถ่ายไพลอตแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีผมพาก่อนนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาจะถ่ายจริงน่าจะมีไปเวิร์กช็อปแล้วครับน่าจะใกล้แล้วครับ
แต่แต่เขายังไม่เปิดตัวคู่นำเลยนี่
เหมือนจะเปิดเลยเอ้ยเดี๋ยวน่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับแต่น่าจะเป็นคู่ใหม่
อ๋อเปลี่ยนเนาะ
เอาเปลี่ยนคู่เหรอ ของช่องเจ็ดปะ
ครับ
ต้องสาม
ไม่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 ช่องเจ็ด on ช่องสามแต่ว่าคู่น่าจะ แถวๆนี้
รัก
ไม่แน่ใจครับ
ต้น ต้นว่าต้นดื้อไหม
นิดนิดหน่อยก็ได้ครับแต่จะบอกว่าไม่ก็ไม่มีใครเชื่อนิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อย
นิดหน่อย
สุด
ไม่ไม่ดื้อไม่ดื้อ ดื้อบางวัน
ยังยังยังได้ยังได้ยังได้อยู่
น่ารักทุกวัน
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
นี
ๆใครใค่รบอกอ่ะ
บอกเอง
บอกเองด้วย น้องต้นมีคำถามมีแฟนๆถามว่าน้องต้นจะเล่นวายอีกเร็วๆนี้ไหมมีไหม
เล่นอะไรครับ
ซีรีส์วายอ่ะจะมีอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็เล่นครับ
แต่ยังใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะมี หนังเข้ามา เรื่อยๆอยู่ครับหมายถึงว่าซีรีส์แบบว่าอะไรให้ไป cast อะไร
ลองดู
เริ่มแบบ
อืม
ลูก
เออเริ่มมีหลายๆอย่าง
ยังไงก็ลองไปดูก่อน
ก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่เหมาะแล้วก็แบบว่า เจอมีคู่หรือว่าเล่นซีรีส์วายอะไรก็จะบอกไปที
อยากเห็น character แบบใหม่ๆบ้างไม่อยากเห็นคนเรียบร้อยอย่างเดียวเบื่อ
ได้เลยครับ
เออเออ
เดี๋ยวเห็นไปเห็นในซีรีส์แน่นอนไม่ต้องห่วง
แบบว่าแบบอะไรที่แบบว่ามันหน้าแบบ character มันเปลี่ยนอ่ะมันดูหน้าแบบ
ใช่ใช่จริงๆมันแบบว่าเปลี่ยนได้หมดเลยนะผมว่าจริงๆแบบเราก็
ก็ลองดูสิ
มีหลายหลายด้านอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าแบบเราจะได้รับบทบาทไหนใช่เราก็ต้องแบบไปเรียนรู้ว่าแบบ
การแสดงเนาะ ถือว่าพัฒนาฝีมือเราด้วย
ใช่ผมก็รู้สึกว่ามัน ถึงเวลาแล้วที่เดี๋ยววันศุกร์ก็ต้องไปช่วยเขาเวิร์กช็อป พวกซีรีส์ของ Netflix อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เหมือนครูครู acting เขาทำเวิร์กช็อป ผมก็แบบว่าบางทีเราว่างเราก็ไปช่วยแบบไปเล่นช่วยแบบไปเวิร์กช็อปให้นักนักแสดงคนอื่นที่เขามีผลงานอะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้ด้วยหลายหลายอย่างเลยหลายคน ใช่ก็ยังแบบ เรียนรู้อยู่เรื่อย
บอกบอกคุณครูขอสักเรื่องหนึ่งใน Netflix
ๆใช่ส่วนมากแบบเขาชอบมาแบบให้ครูทำให้อะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบ
อ่า
เขาก็บอกเขาก็ให้เราไปช่วยเราก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลัง
M Y T O N S R N นะผม
เอ้
เออ
ยขายเป็นแล้วลูกปลื้มใจคอยทีช้าช้าช้า
คอยดี
M Y T O N S R N นะ
ช้า
เออ
เขาทำหน้าหนู
มันเร็วเป็นจรวดเลยเนี่ย
ค่อยขายได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มขายแล้ว
ต้องขายครับต้องขาย
เป็นนักขายบ้างลูก มีขายกันอย่างเดียวไม่ไหวต้องขายตัวเองบ้าง
ได้ครับผม
นี่จะได้เหรียญทองแล้วนะเป็นนักขายเนี่ย
นี่มารับรางวัล
เออต้องได้รางวัลแล้ว
ขอบคุณมาก
ต่อครับวันกัน
ครับ
เคยเคยไปเห็นแบบใน TikTok อะไรเห็นแบบ ยอดวิวของผมแบบที่แฟนคลับลง เยอะเยอะเยอะกว่าที่ผมลงอีก
ต้นต้นไหนชุดมันหล่อมากเลยขอท่าหล่อๆหน่อย
ค้างสักสักห้าวิลูกค้างสักห้าวิ
ครับ
ล้วงล้วงกระเป๋าสองข้าง
อ่า
ตาแตกกล้องแตกหมด
นะ
มันเป็นลมค่ะ กล้องอย่าเพิ่งเป็นลมค่ะ น่ารักน่ารักนิดนึงได้ไหมเอ้ย
เอ้ ย
ทำมาสามปีแล้ว คิดอะไรไม่ออก
เออ เออ
เปิดเสื้อเปิดเสื้อ
เปิดข้างหนึ่งเออ
มากัน
เออร้อยบ้านนี้
วันที่เจ็ดนะใครว่างนะไปทำบุญกันนะครับผมครบรอบสี่ปีด้อมต้นรัก
ใครว่างลงทะเบียนด่วนค่ะวันที่เจ็ด
ของศรัณย์นะเจอกันนะครับทุกคน
ครับ
ครับ รักนะคะเป็นความจริง
ครับครับ
รักทุกวันนะครับ
ครับผมครับเจอกันครับ
ไอ้ยาจับมือก็มาค่ะมาเจอตัวจริง
ครับ
วันนั้น